โอเคนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เราขึ้นบันไดมานะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณสรงน้ำพระนะครับ ให้คลิปเล็บ ทีนี้ก็เมฆเหมือนฝนตกนะครับ อุ้ย ก็มีต้น ต้นไม้ต้นใหญ่ อ่ะตัวนี้ครับเป็นพระอุโบสถใหญ่นะครับ อ่ะ ต่อแถวเข้านะครับ อ่ะ สะอาดนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิว อ๋อ ตรงนี้นะคะจะเป็นธูปนะครับ เป็นธูป นี่จะเป็นใบขอพรนะคะ ว่าขอให้จะกลับมาได้ที่นี่อีกนะครับ หรือว่าขอให้มีความสุขนะคะอะไรรุ่งเรืองประมาณนี้นะครับ อ่า จะมีอาหารขายนะคะ จะเป็นพวกซาลาเปาหรือดังโงะหรือว่าโมจินะครับ ค้าที่ไหน แดดออกแล้วนะครับ ไปจุดชมวิวกันไหม
อยู่ไหนครับ
นี่ไง ไป อ่ะนี่นะครับ อยู่ในบริเวณเชิงเขานะครับ ริมทะเลซะด้วย อ่า บริเวณนี้นะครับ จะมีโอกาสเกิดสึนามินะครับ แล้วก็ ป้ายระวัง อีกาจิกนะครับ
ಒಂದ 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 ಬೋಸ್ ಸ್ಟೈಲ್ ಮಾಡಿ ಅವನು ಈ ಕಡೆ ಒಂದು.
อาจจะเป็นอ่าวนะครับ
โอ้ทะเลอะ
Thank you. ನೀವು ಬರಲ್ಲ, ಇಬ್ರು ಬನ್ನಿ.
แดดค่อนข้างร้อน นะครับ จะเป็นอ่าวนะครับ เป็นอ่าว เป็นอ่าว อ่านี่ครับ ดังโงะนะครับ อันนี้จะเป็นโรงอาหารนะครับ แล้วก็จะเป็นวิหาร อ่า ตรงนี้ไม่ใช่พระใหญ่ไดบุสึนะครับ แต่จะไปเพราะไปพระใหญ่ไดบุสึ อ่า ทีหลังนะครับ เข้ามาเจอวัดนี้ก่อนนะครับ <laughs> ความจริงนึกว่าวัดนี้เป็นวัดพระใหญ่ไดบุสึ อ่า เป็นป่าไผ่นะคะ จะมีไม้กั้นไว้นะครับ อยู่บนเชิงเขาเหมือนกันนะครับ เป็นเขาลูกเดียวกับเขาที่ตัวนั้นนะครับ เขาลูกเดียวกัน อ่า มาช่วงนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด สิบเก้า ตุลานะครับ ใบไม้มันยังเปลี่ยนสีไม่เยอะนะครับ ยังไม่เปลี่ยนด้วยซ้ำ ยังอยู่ในช่วงหน้าร้อนนะครับ แต่ประเทศไทยนี่ปลายฝนต้นหนาวไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนที่สามนะครับ ของวัดนี้นะครับ บ๊ายบาย